จะมีเรื่องจาก ที่วัดเอี่ยมอ่องประชานฤมิตที่นนทบุรีมาเป็นเรื่องของ พระไพศาลผู้วิเศษนะครับท่านโดนผัวเมียขึ้นมาขโมยของขโมยกระเป๋าตังค์บนกุฏิ
มันมี
มาด้วยมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ
ใช่ค่ะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะก็คือขี่เข้ามาภายในวัดค่ะแล้วก็เหมือนวนรอบๆก่อนดูลาดลาวนะคะ เนี่ยแล้วก็จอด ค่อยๆลงกันไปทีละคนแล้วก็เข้าไปในกุฏิแต่ว่ามันจะไม่มีภาพตรงจุดนั้นนะคะเนี่ยก็จะเห็นเดินอยู่ที่ข้างหน้าเนี่ยค่ะซึ่งทางหลวงตาไพศาลเนี่ยก็เล่าว่าเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาท่านเนี่ยกลับจากไปรับกิจนิมนต์นอกวัดแล้วก็กลับมาถึงวัดประมาณเที่ยงครึ่งเปิดประตูกุฏิเข้ามาเห็นว่าหน้าต่างมันเปิดทิ้งเอาไว้ทีแรกคิดว่าลมแรงแล้วมันพัดหน้าต่างเปิดออกก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งค่ะตอนที่จะเอาเงินที่โยมถวายเนี่ยมาฉีดพ่นแอลกอฮอล์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อปรากฏกระเป๋าสตางค์ที่เก็บเงินเอาไว้เนี่ยหาไม่เจอก็คิดว่าสงสัยเนี่ยต้องมีคนเอาไปแน่ๆก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดของวัดดู ก็ทีนี้เห็นชัดเลยค่ะว่าคนร้ายสองสามีภรรยาขี่รถเข้ามาในวัด ขโมยเงินไปหลวงตาบอก 6,600 บาทนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลวงตารู้ด้วยว่าสองคนนั้นเป็นใครและบ้านอยู่ไหนเพราะว่าเขาเคยมาขอเงินหลวงตาบ่อยๆคือดูจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เนี่ยสองคนนี้เคยเห็น
เข้าใจว่ารอบนี้คงจะเข้ามากะจะมาขอเงินหรือเปล่าแล้วก็
เห็นไม่อยู่เงี้ยค่ะ
โอ้แต่ไม่ใช่สิ เพราะวิธีการเข้ามันผิดแล้ว
คืองัดหน้าต่าง คือเหมือนปีนเก้าอี้ขึ้นมาใช่ค่ะ
ไม่ได้เข้าทางประตูใช่ไหมฮะ นี่เข้าทางหน้าต่างนี่ว่ะ
หลวงตาบอกว่าเงินเนี่ยไม่อยากได้คืนหรอกนะจะเอาไปก็ได้แต่อยากจะได้บัตรประชาชนกับบัตรประกันสังคมคืน เนี่ยค่ะตำรวจสภ.ไทรน้อยกำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ
เข้ามาขโมยถึงในวัดเลยนะครับ